เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมในเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic ตาโตรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับเอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆรุ่นนี้ ขี่เที่ยวก็ได้ ขี่ใช้งานก็ดีครับ เครื่องดีเกียร์ดีขับดี ช่วงล่างนิ่มครับ ที่สำคัญครับ มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดง ราคาเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองต่อรองกันได้ด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ และไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆครับ มีรถสวยๆ ถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อมาจำ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ภายในก็สวยงามครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีชำรุด แอร์เย็น เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ มีก็คือสีต้องเก็บบ้างครับ สีมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับก็ต้องไปดูทดลองขับกันก่อน ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ รอบๆ ภายในยังสวยตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ ห้องเครื่องเดิมๆ ตามนี้ครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท Civic ตาโต ปีเก้าเจ็ด ยางอะไหล่มีให้นะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ